เล่นแล้วครับ ออกมาทางฝั่งซ้ายบิวออกมาไม่น่าตัดได้ไม่น่าตัดได้ยิงเรียบเลย go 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 go
กิตนัย
ไปดูภาพช้ากันครับ
เสมา
วิกเตอร์ตัดมาเซน ยิงด้วยเท้าซ้ายเรียบร้อยชาคัดเข้าไปแล้วคัดแบ็คเข้าไป เคลียร์ออกมาโดยฟาโล ราชายังตัดได้อยู่คัดเข้ามา ราชาไอเสมอเป็น 1-1 ครับ จังหวะนี้แตะเข้าไปผู้เล่น เคลียร์แตะออกไปโดยหมายเลข77ครับ ราชายิง ทูไปดูลูกฟรีคิกลูกนี้กันครับ ดาวิดสมสมัครอีคิวยิงปาดออกไป เอคิวมอง วางปั่นด้วยเท้าขวา ปัดออกไป แปดแทงเข้าไปแม็กหลุดไหมหลุดแล้วหลุดแล้วอยู่ที่เซน ยิงไหมยิงเรียบร้อย go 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 ไปดูลูกนี้ครับ ออกมาโดยเซน ออกมาให้แม็กยิง สุดๆไปเลยครับลูกนี้มาวินแต่มาทางแม็ก ยิง
หมายเลข10
แม็กแตะหนึ่ง
วิไทยบุโคอ
แตะสอง
หมายเลข 80สุขใจผู้ทอง
ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าหน้าต่าง เซนมาในแดนกลางดาวิดได้แล้วดาวิดได้แล้วยิงไหมยิง ไปดูภาพช้ากันครับดาวิดแตะหนึ่ง แตะสอง ยิง ออกไป พอได้ลุ้นครับ เซนมองแล้วแตะขึ้นมาวางออกมา ยิง ราชาขึ้นมาเซน ถวายพระแตะขึ้นมา ยิงโอ้โหบอลมันกระเด้งขึ้นมาพอดีครับ โดยหมายเลข20เปิดเข้าไปโค้งๆตรงกลางประตูมง ครับ และประชาเปิดโค้งๆเข้าไปมงเข้าไปครับ สาประตูมงออกมายังได้โดยลิกเตอร์
ครับก็จบการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ